Dark Avenger เป็นกลุ่ม anti-hero ที่สร้างหลังจากเหตุการณ์ Secret Invasion ที่เหล่าสเกลแทรกซึมโลกมนุษย์ครับ ถูกสร้างขึ้นโดยนอร์แมนออสบอร์นหรือที่รู้จักกันในชื่อกรีนกอบลินนั่นเอง โดยกลุ่ม Dark Avenger ก็จะประกอบไปด้วยตัวร้ายและ anti-hero มากมาย ที่ต้องมาอยู่ในคราบฮีโร่ทำหน้าที่เป็นเหมือนทีม anti-hero ปกป้องเมืองบังหน้า แล้วก็มีเจตนาชั่วร้ายแอบแฝงอยู่ด้านหลังครับ คลิปนี้เราก็จะมาเจาะลึก member ใน Dark Avenger กันว่ามีใครบ้างนะครับ โดย member แต่ละคนก็จะแทนที่ฮีโร่ดั้งเดิมของ Avengers นอร์แมนออสบอร์นสวมบทบาทไอรอนแพทริออตแทนที่กัปตันอเมริกาและไอรอนแมนครับ ดรคาร่าสวมบทบาทเป็นมูนสโตนแทนที่มิสมาเวลครับ จุนโควิงตันสวมบทบาทเป็นท็อกซี่ด็อกซี่แทนที่สกาเลตวิชครับแร็กนาล็อกร่างก๊อปปี้โคลนของทอแทนที่ทอครับ เบนจามินสวมบทบาทเป็นบลูสอายแทนที่ฮอกอายครับ สกาลูกชายของเดอะฮักแทนที่ฮักครับ ดาเคนลูกชายของบูเบอรีนแทนที่บูเบอรีนครับ และแม็กกาแกนหรือสกอร์เปียนสวมบทบาทเป็นเวนอมแทนที่สไปเดอร์แมนครับ นอกจากนี้ก็ยังมีสมาชิกเพิ่มเติมที่ไม่ได้แทนที่ใครใน Avenger เช่นเซนทรีแล้วก็แอเรสครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าสมาชิกก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มีออกบ้าง มีเข้าบ้าง ส่วนใหญ่ที่เข้ามาก็จะเป็น anti-hero หรือตัวร้ายซะทั้งหมดครับ และนี่ก็คือข้อมูลของ